สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ก็มาพอกัน คือเก่าคือเดิมนะครับ กับแนวทางหวยลาวของเรา อ่าสำหรับ มื้อนี้ก็จะเป็น แนวทางของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็ใกล้หวยไทยออกแล้วเนาะครับเนาะ อ่ะ สำหรับ แนวทางวันที่สิบสามของเราเนาะครับเนาะเป็นจั่งใดแน่ พ่อแม่พี่น้องพอสิได้หมานแน่บ่เนาะครับ อ่ะเราก็มาเบิ่งผลเนาะครับเนาะว่ามันเป็นจั่งใด เนาะครับ ผลหวยลาวออกสามแปดหนึ่งหนึ่งเก้าสามเนาะครับเนาะ สามแปดหนึ่งหนึ่งเก้าสาม ที่จริงสองตัวผมบ่ได้ บ่ได้ตามบ่ได้หยังเลยเนาะครับเนาะผม สนใจแต่สี่ตัวเท่านั้นนะครับเนาะผมก็ ก็เข้าแต่ สองตัวนะครับเนาะ ว่า คันเราเล่น สี่ตัวมันก็จะ ในรุ่นหลายต่อนะในรุ่นละเจ็ดสเต็ปนะครับเนาะ โอ้ยเว้าเว้าหลายสิ สิบ่ผิดกฎหมายบ่เนาะ <laughs> อ่ะก็ตามที่เห็นนะครับเนาะตามที่เห็น ก็ มันอาจจะหลายโตแหน่จักหน่อยนะครับแต่ก็มาเนาะครับเนาะ สำหรับงวดวันที่สิบสามหลังจากอาทิตย์ก่อนๆน่ะ อาทิตย์ก่อนนี่บ่เข้าเลยนะครับเนาะ เข้าแต่เลขวิ่งนะครับ ก็ สำหรับวันจันทร์สิบสามก็เข้าเนาะครับเนาะ อ่ะ ต่อไปก็ เราไปเบิ่งแนวทางของวันที่ สิบห้า กันต่อเลยนะครับว่ามันจะเป็นจั่งใดสิเป็นตาตามบ่นะครับเนาะ เอาที่มักที่ชอบนะครับเนาะมักชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับผม ครับสำหรับแนวทางของวันที่สิบห้าเนาะครับเนาะ แนวทางของวันที่สิบห้ากับหกแปดหนึ่งนะครับเนาะ นี่เขาคือนี่คือของวันที่สิบห้านะครับเนาะนี่คือของวันที่สิบสาม ซึ่งผมจะบ่ลบทิ้ง นะครับเพราะว่า ผมคิดว่ามันน่ายังจะมาอยู่นะครับเนาะ น่าจะมาอยู่ ลองเบิงลองลุ้นกันเนาะครับเนาะ ว่ามันจะมาบ่ อ่ะมาเริ่มกันที่สองโตเขาตัดเลนสองโตกันเลยนะครับ สองโตนะครับเนาะ หกแปดเจ็ดแปดแปดหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งห้าห้าเจ็ดนะครับเนาะ ต่อไปก็เป็น เลขสามโตนะครับเลขสามโต ก็คือโตหกแปดหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็ แปดห้าเจ็ดนาะครับเนาะ ต่อไปก็เป็นเลขสี่โตนะครับเนาะ ซึ่ง ผมตั้งใจอยากให้มันมาแห้งเนาะครับงวดนี้ ตั้งใจ เป็นหนักเป็นหนา บ่ฮู้ว่าจะมาบ่นะครับเนาะเดี๋ยวลองลุ้นกันนะครับเนาะ เจ็ดแปดห้าเจ็ดนะครับเนาะหรือเจ็ดแปดห้าหนึ่งนะครับ เจ็ดแปดห้าเจ็ดหรือเจ็ดแปดห้าหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวลอง ติดตามกันเบิ่งลองลุ้นกันเบิ่งนะครับว่ามันจะมาบ่นะครับเนาะ อย่างบ่มาเนาะครับผมคิดว่าในจำนวนหลักเนี่ยนะครับหกแปดหนึ่ง มันต้องมีหลักใดหลักหนึ่งมาเนาะครับเนาะ แน่นอนนะครับเนาะแน่นอนเลย ผมมั่นใจนะครับเนาะ แต่ว่ากับบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก เพราะบางที่ หนึ่งกับเจ็ดมันก็จะเปลี่ยนนะครับเนาะ ก็ลองลุ้นกันเบิ่ง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ นำแน่เนาะครับเนาะก็เล่นแต่ ตามกำลังเฮาเนาะอย่าให้ครอบครัวเดือดร้อนนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันออกหวยฮานอยแล้วเนาะครับ โอกาสออกหวยลาวมันก็จะน้อยลงนะครับเนาะจะฝากไว้นำแน่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ สำหรับมื้อนี้นะครับคลิป แนวทางหวยลาวเฮาก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับผมมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับผมก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง โชคดีมั่นหมานร่ำรวยร่ำรวยเนาะครับเนาะสวัสดีครับ